ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทาง มัดรวมหุ้นรอบบ่าย ของแม่นริน
วันที่ เจ็ด มกราคม สองห้าหกเก้า แนวทางหุ้นนิเคอิรอบบ่าย วิ่งรูด สาม กับ สี่ เจาะ สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า สามสี่ สามห้า สามหก ชุด สาม ตัว เจ็ดสองสาม แนวทางหุ้นนิเคอิรอบบ่าย วิ่งรูด ห้า กับ สี่ เจาะ ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า ชุด สาม ตัว หกห้าสี่ แนวทางหุ้นฮั่งเส็งรอบบ่ายวิ่งรูด ศูนย์ กับ เก้า เจาะ ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า เก้าแปด เก้าเจ็ด เก้าหก ชุด สาม ตัว หกหนึ่งศูนย์
ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย แม่นริน บารมีมหาเฮง
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ